งามยิ่งด้วยวัสสาการ สมวุฒิญาณ ค้ำคูณทูลวินัย ปัญญาพิสารเดชบุญสมภารกว้างไกล ปริยัติเด่นในคณาอาทร แก้วบวรล้ำทรงองค์คุณ งอกงามงามบุญวิสิทธิ์ปุณบันดาล องค์ราชาเทิดไท้ไพศาลถวายเทพสิทธาจารย์เหลืองล้ำผ่องศรี สั่งสมบุญเพิ่มพูนบารมีสถิตคา งามยิ่งด้วยวัสสาการ สมวุฒิญาณ ค้ำคูณทูลวินัย ปัญญาพิสารเดชบุญสมภารกว้างไกล ปริยัติเด่นในคณาอาทร แก้วบวรล้ำทรงองค์คุณ งอกงามงามบุญวิสิทธิ์ปุณบันดาล องค์ราชาเทิดไท้ไพศาลถวายเทพสิทธาจารย์เหลืองล้ำผ่องศรี สั่งสมบุญเพิ่มพูนบารมีสถิตคา